ต่อเนื่องไปดูหุ้นขนาดเล็ก
ครับ
อีกหนึ่งหุ้นนะ
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่เข้า IPO มาเนี่ย คือราคาหุ้นเองอาจจะ perform ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นัก
อือฮึ
กรณีของ ORN Sirin Holding หรือว่าหุ้น ORN แต่ก็ต้องบอกว่าที่ราคา IPO ตอนเข้าตลาดมาเนี่ยนะฮะพี่สุประชัย
ครับ อือฮึ
ราคา IPO นี่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะ
อา
หรือต้องบอกว่าราคาหุ้นต่ำ book
อาใช่
คือตั้งมาก็ต่ำ book แล้ว
อาใช่ๆ
นี่ก็ถือเป็นการให้ discount เพราะว่าออนซิรินเนี่ยเข้าตลาดมาในช่วงที่ คือต้องบอกว่าตลาด IPO มันถดถอย
อืม อาๆใช่ๆครับ
นะฮะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนเป็นอย่างมากด้วย
<coughs> อือฮึ
ฉะนั้นการตั้งราคาด้วย discount
ครับ
มหาศาลเนี่ยนะฮะก็จึงเป็นกลยุทธ์หนึ่ง แต่ก็ดูแล้วแม้จะ discount ไปเยอะนะ
อือฮึ
แต่ตลาดก็ยังไม่ค่อยตอบรับสักเท่าไหร่นัก
ครับ
อย่างไรก็ดีเนี่ยราคาหุ้นก็มีสัญญาณของการฟื้นตัว กลับขึ้นมาได้ช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็ฟื้นไปจนเกือบจะปิด
อา
ได้ที่ราคาจอง
อาๆใช่
ราคาจองคือบาท 50 ถูกป่ะ
บาท49
บาท 49
เกือบๆแล้วตอนนั้นน่ะเกือบผ่านแล้วนะ
เกือบแล้วนะ
เกือบแล้วนะครับอืม
ก็ล่าสุดราคาหุ้นลงมาอยู่ที่1บาท6สตางค์
ครับ
แต่ในเชิงของผลประกอบการเนี่ยนะฮะก็ดูแล้วยังมีแนวโน้มของการเติบโต
อืม
อย่างต่อเนื่องนะฮะพร้อมๆกับมูลค่าซ่อนเร้น
อืม
ในส่วนของสินทรัพย์ที่ออนซิรินนั้นถือครองอยู่
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของที่ดิน
อาใช่
นะฮะ
ครับ
มูลค่าที่ดินเนี่ยมีความสลักสำคัญต่อตัวของออนซิรินเนื่องจากเขาเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็มีทั้งแบบการขายทั้งแบบการเช่า ก็น่าสนใจในแง่ของตัวเลขทางการเงิน
ครับ
กับราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับ
อือฮึ
ดูผ่านๆเนี่ยไฮไลท์เลยอย่าง PE ratio ปัจจุบันซื้อขายที่ระดับ 17.8 เท่า PBV ratio อยู่ที่ 0.66 เท่า
อืม
นี่เกือบจะครึ่งเท่า book นะ
<chuckles> เออใช่
ราคาหุ้นในปัจจุบันนี้
ครับ
อ่ะโอเค
อือฮึ
ดูแนวโน้มในช่วง
ครับ
ไตรมาส 2 แล้วก็ช่วงที่เหลือของปีนี้เป็นอย่างไร
ครับก็มีการเปิดเผยโดยทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารของออนซิลินนะครับคุณปรีดิกรบูรณปกรณ์นะครับ CEO ของออนซิลินก็บอกว่าไตรมาส2นะครับแนวโน้มเนี่ยจะปรับตัวดีกว่าไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับโดยบริษัทมีการตั้งเป้าหมายยอดขายไว้ที่ 505.55 ล้านบาทนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายรายได้จากการโอนไอ้ค่ากรรมสิทธิ์นะครับอยู่ที่ 444 ล้านบาทเศษๆนะครับก็สอดคล้องกับการทยอยรับรู้รายได้จากยอดขายรอโอนหรือ backlog นะครับที่มีอยู่ประมาณ 897 ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยแบ่งเป็นนะฮะโครงการที่เป็นแนวราบนะครับ 95.17 ล้านบาทแล้วก็โครงการที่เป็นแนวสูงนะครับ 141 ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็โครงการเช่าซื้ออีก 62 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็น backlog ที่มีอยู่ในมือนะครับขณะเดียวกันฮะในช่วงของไตรมาส 2 ไปจนถึงไตรมาส 4 ของปีนี้ฮะบริษัทก็มีแผนที่จะเปิดโครงการใหม่อีก 5 โครงการด้วยกันนะครับมูลค่ารวมก็ประมาณ 3,932 ล้านบาทก็จะแบ่งเป็นนะฮะคอนโดมิเนียม 2 โครงการนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับมูลค่ารวม 1,943 ล้านบาทก็มีกำหนดในแง่ของการเปิดขายได้ในช่วงของไตรมาส 4 ของปีนี้แล้วก็จะโอนกรรมสิทธิ์ในช่วงของไตรมาส 3 ของปี 2569 นะครับ อีกโครงการก็เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ3โครงการนะครับมูลค่ารวม 2,031 ล้านบาทก็มีกำหนดเปิดขายในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้ฮะไปจนถึงไตรมาสแรกของปี 2568 นะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการรับรู้รายได้จากการโอนเข้ามากรรมสิทธิ์เข้ามาทันทีในช่วงของไตรมาสแรกของปีหน้านั่นเองนะครับ
นอกเหนือจากการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ทางออนซิรินก็มีแผนการลงทุนนะฮะสำหรับการพัฒนาโรงเรียนนานาชาติมิลฮิลประเทศไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็น British Brand ที่มีการใช้หลักสูตร British Curriculum แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะโดยจะมีการให้บริการด้านการศึกษา สำหรับชั้นเรียนนะฮะตั้งแต่ Nursery ไล่ไปจนถึง Year 13 คือ Year 13 เลย โดยจะมีการก่อสร้างอาคาร 2 หลังบนพื้นที่ 40 ไร่ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทางนี้คาดการณ์ว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ และเริ่มให้บริการทางการศึกษาได้ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 1ของปีหน้าเป็นต้นไป
อืม
นะฮะ ก็ดูแล้วครบเครื่องนะ
ครับ
มีทั้ง development คือโครงการที่พัฒนาเพื่อจำหน่าย
อือฮึ
นั่นก็จะเป็นรายได้ในลักษณะที่เป็น project base
อาใช่
แล้วก็มี รายได้ที่เป็น recurring income นะฮะ คือรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ อย่างธุรกิจโรงเรียนนานาชาติ
อือฮึ
นะฮะก็น่าจะเป็นปัจจัย
ครับ
กระตุ้นแล้วก็ทำให้ตัว valuation ของ ออนซิรินเนี่ย
อือฮึ
ในช่วงหลังจากนี้มีโอกาสจะถูกขยับปรับเพิ่มขึ้นได้ ที่ PBV ปัจจุบัน 0.66 เท่าเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นักนะฮะ
ครับ
คือดูจากแนวโน้มทางธุรกิจ
ครับ
ดูจากสินทรัพย์ที่มีอยู่
อืม
0.66 เท่าตรงนี้ จะว่าไปนะในทางการเงินก็ต้องถือว่าเป็น
ครับ
valuation ที่ต่ำ
อืม
หรือพูดให้ง่ายคือราคาค่อนข้างจะถูกเลย
อือฮึครับ
นะฮะแต่ทีนี้เอาละในเชิงของ ราคาหุ้น ในตลาดเนี่ยมันก็คงต้องว่ากันไปตามกลไกนะฮะตามความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ครับ
นั่นก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งออนซิรินเอง
อา อาใช่ครับ
นะว่าจะเรียกความเชื่อมั่น แล้วก็ส่งสัญญาณ ที่ชัดเจนให้กับนักลงทุนได้อย่างไร
อืม
นะฮะว่าผลประกอบการหลังจากนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วด้วยสินทรัพย์ที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะฮะหลายชิ้นที่มันมีมูลค่าซ่อนเร้น
อืม
มันก็จะเริ่มเฉิดฉายมูลค่าในตัวมันออกมาได้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ นะครับอันนี้ในแง่ของการเติบโตนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ออนซิลินก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่มีการจ่ายปันผลที่ดีนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดนะครับ dividend yield เนี่ยตกเฉลี่ยประมาณเกือบ 5% นะด้วยราคาที่อาจจะปรับตัวลงมาทำให้ yield เนี่ยมันห่างมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการลงทุนก็น่าสนใจฮะระยะสั้นก็ในแง่ของ dividend yield เนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็ระยะกลางถึงยาวก็แน่นอนฮะถ้าเกิด หุ้นมีการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมานะครับแน่นอนก็จะอันนั้นก็จะเป็นอีกขาหนึ่งที่ได้จาก Capital Gain นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่ดูแล้วในช่วงที่ผ่านมาลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถือว่าเริ่มที่มีการปรับตัวขึ้นมาตอนนี้ยืนเหนือระดับ1บาทขึ้นมาได้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจมากขึ้นแทบทีเดียวนะครับ